เดี๋ยววันนี้เราเข้าห้องประกอบเครื่องกันนิดนึงนะคะ มาดูนะคะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะทำไมมันสีสันพิลึกพิลือ แปลกตามากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตีโลโก้โหน่งดีเซลอย่างนี้นะคะ เป็นของใครอื่นไม่ได้นะคะ นอกจากของช่างโหน่งเองเท่านั้น เพราะว่าอะไรที่แปลกๆเนี่ย จะไม่ค่อยกล้าทำให้ลูกค้าหรอกเพราะว่ากลัวลูกค้าไม่ชอบ เราก็จะทำให้เฉพาะรถของเราเอง จน ต้องมีลูกค้ามาสั่งว่าอยากได้แบบอย่างเงี้ย ถึงจะทำให้นะคะ เพราะไม่มีใครทำแน่นอนมั่นใจ อันนี้เป็นการออกแบบการดีไซเนอร์นะคะ จัดการเองทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีฝาหน้าของเครื่องยนต์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย
เก็บอะไรหลังอู่ประกอบ
มูเล่น่านะคะรั่วไม่รู้รั่วไม่รั่วยังไม่รู้นะคะเพราะยังไม่ได้ติดเครื่องนะคะ ฝาวาล์วนะคะ จากอันเก่าเนี่ยมันจะเป็นฝาสีทอง
ฝาทอง
เป็นดราก้อนอายเนาะ3,000แต่เราไม่เห็นเทอร์โบเลย
เทอร์โบไม่ใช้
อ้าวเทอร์โบไม่ใช
เทอร์โบไม่ใช้้ปั๊มโซล่าก็จะเป็นปั๊ม NA ธรรมดาคันนี้ช่างโหน่งเนี่ย
อืม
จะเล่าให้ฟัง ช่างโหน่งเนี่ยมีเชฟอยู่คันหนึ่ง
อืม
เป็นเชฟตาหวานช่างโหน่งส่งไปเลาะไล่เบามา นานแล้วยังไม่เสร็จสักทีแล้วก็ช่างโหน่งก็จะมาทำเป็นปั๊มสายออโต้ซิ่งเป็นเกียร์ซิ่งเลย นะครับจะไปเล่นกับพวกพี่ทรงพิจิตรกาญจนบุรีเทอร์โบ
โอ้พวกพี่เขาแรงไปแล้ว
ทีนี้พี่ทรงก็ไป7ไป8แล้ว 8.7 ไปแล้ว
อ๋อ
นะช่างโหน่งก็เลย โอ้โหจะไล่เขาตันก็นะทั้งหมดเงินอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นช่างโหน่งก็เลยเปลี่ยนโปรเจกต์ใหม่ล้มโปรเจกต์รถแข่งซะ เอารถคันที่ไปเลาะไล่เบาน่ะไปทำรถเครื่องเสียงแทน
อ๋อทำเป็นสายเครื่องเสียงแทน
ซ้ำเป็นสายเครื่องเสียงโชว์เลยสายโชว์เลย เอาไว้ไปงานแบบว่าสังสรรค์เพื่อนฝูงเนี่ยงานแต่งงานบวชงานลูกอะไรก็ให้ช่างโหน่งไปเปิดอะไรเงี้ยได้เล่นสนุกสนุก
อื ม ก้นอ่างสีแบบสุดมากอ่ะ
<laughs> ให้ช่างนนท์บอกนนท์ช่างนนท์ว่างเอาก็ต้องคุณอ่างจะพ่นเสื้อสูบด้วยทีนี้ไม่มีเวลา จะทำสีเสื้อสูบด้วย <coughs> คันนี้นะครับช่างโหน่งก็จะเน้นให้เป็นเครื่อง NA เพราะช่างโหน่งจะเน้นเป็นรถเครื่องเสียงแล้วเพราะฉะนั้นช่างโหน่งจะฟรีเครื่องนะครับเล่นเครื่องเสียงนานๆเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่เอาเทอร์โบนะครับเราไม่เอาเทอร์โบท่อเสียเราก็ไม่เอาเราจะทำเป็น
อ๋อ
NA เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะทำ ในระบบบังคับไปคุยโปรเจกต์กับทีเอ็นเตอร์ซิ่งแล้วเนตแล้วบอกว่าเนตที่อยากได้ดัดท่อเสียคือออกของใครของมันไปเลย
อืม
นะครับฝั่งนี้เราทำเป็น
อืม
supercharge
อืม
อาจจะทำเป็นซุป
อะไรคือ supercharge
ไม่รู้เหมือนกันก็จะทำเป็น ID แบบรวมๆแล้วเปิดปิดอากาศ
เป็นคล้ายๆ twin อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่คันนี้โปรเจกต์คือเราจะเน้นทั้งเสียงคือเครื่องอะให้เน้นเดิมว่านี่ทั้งหมดทำใหม่หมดเลยนะลูกก้านข้ออะไรทำใหม่หมดเลยแต่ว่า
จากวิศวยนต์
วิศวยนจัดการให้ อันนี้นะเราทำ พอเราฟรีเครื่องเราเน้นไดชาร์จนะครับเน้นโชว์ไดชาร์จนี่หนุ่มก็ประกอบคร่าวๆไว้เดี๋ยวจะเราติดเครื่องเพราะว่าเดี๋ยว
อืม
ตอนนี้รถช่างนงเนี่ย <coughs> ทำสีอูช่างเป๋า
อืม
นะครับถ้าใครเห็นก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นรถแบบ <laughs> เศษเหล็กอะอยู่คันหนึ่งที่ทำสีตรงนั้นคือที่มันเป็นโลบงโลบาไง
มันเป็นรถที่ต้าเคยซื้อมาซึ่งมันเป็นรถ
ทำสีนี้นะ
ทำสีไหน
ช่างนงทำสีนี้
อ๋อสีส้ม
สีส้มออกเหลืองๆหน่อยสีนี้เลยสีฝาวาวนี่เลย
สีตัวรถทั้งคันนะคะ
ทำสีนี้แล้วก็ roll bar เป็นสีน้ำเงินแก้ว
อ๋อเอามีโรบาด้วย
คือเน้น มี roll bar ด้วยเพราะว่าเราตี roll bar ทำรถแข่งไง
อ๋อ
ทำเป็น roll bar เป็นสีน้ำเงินแก้วหมดเลยคัสซึงคัสซีทำสีน้ำเงินแก้วหมดแล้วก็จะ
อ๋อ
เดี๋ยว FC เอาง่ายๆ FC อดใจไว้ดูแล้วกันเพราะว่าไม่มีใครเคยทำแน่นอนไม่มีใครเห็นแน่นอนเพราะว่า
ไม่มีใครเคยทำและไม่มีใครทำแน่นอนต้องบอกแบบนี้
มันเป็นรถแข่ง เปลี่ยนสภาพเป็นรถ เครื่องเสียงเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะแบบ
จากรถแข่งสู่รถเครื่องเสียง
มันจะ
สภาพจะเป็นยังไงคอยติดตาม
มันก็จะโล่งโปร่งหมดเลยไม่เน้นอะไรช่างหนุ่มไม่เน้นอะไรเลยคันนี้จะมีสายไฟอยู่แค่2เส้นมีสวิตช์ตูดปั๊มกับไดชาร์จเท่านั้นเอง
ช่างไฟจะไม่เหนื่อยมากสำหรับรถคันนี้
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเดินสายไฟไม่เหนื่อยคันนี้ไม่เน้นอะไรเลยครับไม่เน้นคือเนี่ยอย่างเงี้ยโลเบิงโลไอข้างในนะครับคอนโซลช่างหนุ่มก็จะไม่มีเลยนะคือไม่ทำเลยเกียจทำเดี๋ยวออกมาดูแล้วกันดูหน้าตาเป็นแบบไหนไม่เหมือนใครแน่นอน
อืม ใช่ แล้วก็ไม่มีใครเหมือน
ใช่
คันเดียวในโลกในจักรวาลในปฐพีนี้แน่นอนอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วฝากติดตามด้วยนะคะจากรถแข่งสู่รถเครื่องเสียง
ใช่ ใช่
สวัสดีค่ะ